สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวค่ะ ดูเพื่อนบ้านอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ มีพี่ทองสีพันธ์ น้องกวางทอง คุณแม่ทองเทาค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยลูก น้องกวางทองค่ะ ที่หันหน้ามานี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย อุ๊ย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  พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ